เอาละครับพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าช่องด้วยครับผม ตอนนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว ตอนนี้เรามากับ อะไรซาต้าซานิ แทน แล้วเราเป็นอันแลนนะครับผม อ่ารู้สึกว่าเราจะเจอกำลังจะเจอทีมตึงแล้วนะครับผม
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
ดูโปรไฟล์เขาก็ รู้ ว่า
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
ฝั่งนู้นเขาตึงครับ ผม อย่างนั้นเราต้องเริ่มเกม เราต้องเก็บตังค์รีบเก็บตังค์ขยันเก็บตังค์หน่อยนะครับผม
I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take
เพื่อเอาตังค์ไปซื้อของ
granted and you know I'm leaving. I'ma take what's
ไม่มีใครมาทางนี้เลยเหรอโอ้มาแล้ว
I'm I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing.
ผู้หญิงคนนี้ก็ตียากนะผู้หญิงมังกรนี่แหละ
Frostbite they feeling.
เขาใช้ดาบมังกรอะไรของเขาไม่รู้อะ
Or I could go
ตีเขาตีเราเจ็บมากเลย
fate, don't believe in ceilings. I just
ไอ้นายออกมาเลยเพื่อนโอ้โห
starts
เลือกจากกลัวอันแลนแล้ว
myself, I grind on kneeling. Got lust for change,
เรามีโอกาสตีป้อมแล้วนะ
the feeling.
มีโอกาสก็ตีป้อมแล้วไม่ต้องรอช้า
I ain't gonna give up. Got too little
ตีสองสามล้อก็ตายก็แตกแล้วอะป้อมอะ แล้วตอนตอนเราแตกป้อมเราก็มีโอกาสเยอะนะครับผมเรามีเปรียบกว่าเขาถ้าป้อมเขาแตกไปเยอะแล้วเรามีเปรียบ อย่างนั้นเราลงเป็นทีมอะ เราต้องรีบตีป้อมเลยนะครับผมมีโอกาสตีป้อมแล้วก็ตีเลย
I know death, so I know how precious life is.
กินไก่ปลาก่อน
I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a
โหมีปีเสื้อมาด้วยเหรอ ตายแล้วอย่างนี้
I be in my feelings, I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
ผิด ต้องลุกบ้างครับผมไม่ลุกไม่ได้พี่เสือ
From the heathens, got will, got fight, got pride,
ปล่อยอะไรของเขามามันแรงมาก
eat, then you know I'm gon'
ถ้ามาคนเดียวไม่กลัวนะพี่เสือ
Hope you're ready for a demon.
กูทำอะไรตัว เขาไม่อันแต่มาด้วยอุ้ยอย่า โอ้โหซานี โอ้โหอางมีสองตัวแล้ว อางมาสองตัวแล้วไม่เอาสองตัวเราไม่เอาว่าเราไม่มีดาบอ่ะเออเราไม่มีดาบเราไม่เคยสู้เราไม่อยากสู้ หลบลุกไปก่อน อย่างน้อยก็เรามีดาบเกรด ถ้ามีดาบเกรดแล้วมาเลยเพื่อนสองตัวก็ได้นะ สองตัวก็ได้ไม่กลัวหรอก ตอนนี้เรามีรองเท้าแล้วนะครับผม ตอนนี้เรามีรองเท้านี่เรามีประมาณนี้โอ้โหมีแต่รองเท้า นะมาเลยเพื่อน ไหน ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้พี่เสือตายแน่พี่เสือตายแน่ มาคนเดียวลึกๆตายแน่ไม่รอดไม่รอดตายแน่ นั่นไงเรามาแล้ว ทีหลังอย่ามานะทีหลังอย่ามาลึกๆทีหลังอย่ามาลึกๆ นี่แกคือเป็นอาณาจักรของเรา มาตีป้อมเลยเพื่อนตีป้อมเลยเข้าไปตีป้อมเลยน้องๆตีป้อมเลยอย่างน้อยก็แตกแล้วเว้ย เออแตกแล้วแตกแล้ว มาแล้วเพื่อนโอ้โหมาตั้งสองตัวเราจะไหวไหมเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยสามตัวโอ้ชิบหายแล้ว ไม่ได้เลยเราถอยไม่ได้ถอยไม่ทันเขามาสามตัวเอาไงดี ฆ่าเขาแค่เกือบตายเอง แต่มันไม่ตายนะเว้ย เออเพื่อนๆไปตีป้อมเอาเลยเออไปตีป้อมให้แตกเลย เพื่อนๆเดินคนละทางกับเรา <laughs> เราเดินกับคนละทางเลยอ่ะเราเราไม่เดินกับเพื่อนอ่ะ นี่ไงเราชอบเดินคนเดียวอ่ะดูดิ แต่ก็ได้ผลนะเว้ยเดินคนเดียวก็จริงแต่มันได้ผลอ่ะเออ นั่นไงพี่น้องเมื่อกี้ เมื่อกี้ใครตายโอ้ย โอ้ไปเจอเพื่อนเขา โอ้โห มันรอดไปได้นะเว้ย พี่เสือนี่มีวิญญาณนะเว้ยมีมีมีคนบังคับอยู่นะ <laughs> นึกว่าบอท <laughs> เล่นเหมือนบอทเลยอ่ะ น้ำตาไหล เล่นแบบนี้ไปสู้กับอันแลนได้อย่างไงมันไม่ได้หรอกครับเพื่อนเอ้ย ต้องไปฝึกมือมาใหม่นี่ไงนั่นไง รอบนี้รอบนี้ รอบนี้ เออ อ่ะเราตายก็ตายไปด้วยครับผม อย่างน้อยก็ให้พี่เสือตายไปด้วยนะครับผมตายกับพี่เสือไปแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมโอ้โห ฝั่งนู้น โอ้ยแหวนก็โหดด้วยแหวนคาได้สีแล้วฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งเรารู้สึกว่า เสียเปรียบเขาครับผม เฮ้ยเสียเปรียบเขาแต่ปอมเขาแตกไปรัวๆแล้วเว้ยไม่เสียเปรียบแล้ว ปอมเขาแตกไปรัวๆปอมเรายังไม่แตกดูดิ เสียเปรียบได้ยังไง ระวังแวนนู่นนะแวนแรง ตัวแวนต้องไปเจอเรา ตัวแวนต้องมาเจอเรา มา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 ซานี้ซานี้มานี่ซานี้ ไอ้ ไอ้ โอ้โห ข้าได้ซานี้ด้วยโอ้โหก็ยังดีนะ ข้าได้ซานี้ก็ยังดี โอ้ไม่เอาเลยเว้ยกินยาก่อนโอ้ยเราต้องกลับไปครับพี่ซื้อให้ได้ด้วยพี่เสือทำให้เราเจ็บหนัก เออเลือดเราอะเหลือครึ่งนึง โอ้โหมาสองตัวไม่เอาเลยเว้ย ปืนก็ไม่มีเลือดก็น้อยเออไม่เอาเลย พี่เสือไม่รู้ว่าเราอยู่ในป่าเหรอโอ้โห อย่างนี้ก็สวยแล้วเพื่อน อ่า ฮ่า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 อย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้องกับอันแลนของเราเลยนะครับเพื่อนนะเราต้องกลับบ้านก่อนด้วยอย่าประมาทประมาทไม่ได้ประมาทเดี๋ยวก็แพ้อีกแล้ว เราต้องไปเติมเลือดให้เต็มเต็มก่อนค่อยไปลอยต่ออีก
When we weren't alone, take me back to an age when the world felt small.
ฮีไม่มีใคร อยู่ฝั่งนี้เลยเหรอเราต้องเดินไปทาง นี้อีกแล้วงั้น
Way back before we blew it all.
อื ม
I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy.
อื มมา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 ตามมาเลยเพื่อน
Just find whatever you got and try to be thankful first.
น้องๆ ตามมาเลย
I wanna feel again, I need a couple friends.
ผีเสื้อไม่กล้ามาทางนี้แล้วเหรอชิบ หายแล้ว
I never really understood just how the story ends, but I can feel it tense, don't know the consequence.
ผีเสื้อชอบ มาฝั่งนี้ตอนนี้เขาไม่ กล้ามาแล้วเอ้ย ตีความไป
The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it?
สวยงามที่ไหนตายไปแล้ว ตอนนี้สวยงามที่ไหนก็ตายไป
Either way, I don't wanna be a part of it.
แล้ว
Can I just get some space?
โอ้โหยังยังน้อย
I don't have the heart for this.
ก็ทำให้ความเขาแตกแล้วเว้ย
I can't be picking up the pieces, fixing scars from this.
มันกลับบ้านก่อนเติม เลือดอีกแล้วเหรอ
Is this an argument or just the start of it?
อ่าเติมเลือดมันบ่อยละ เกิน เราต้องไปทางนี้อีกแล้ว อ่ะ
I wanna drive away so I can be so far from it.
ไปทางเดิม
I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless.
ไปทางเดิม ไปทาง เดิมซันนี่ก็แกง แล้วเว้ยระวังซันนี่หน่อย
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.
ผู้ยิง มังกรก็ไม่เห็น มาผู้ยิงมังกร
Take me back to an age when the world felt small.
โอ้ย
Way back before we blew
อะไร เนี่ยพี่เสือเล่นแบบนี้เลยอ่ะ
back
ใครให้เล่นแบบนี้
I felt at home.
โน่
Take me back to a day when we weren't alone.
เล่นแบบนี้ ไม่ ยุติธรรมเลย
Take me back to an age when the world felt small.
ซันนี่ซันนี่ เดี๋ยวเราจะฆ่าซันนี่ก่อน
Way back before we blew it all.
<laughs> มื่น โหดเลย มื่นเขาบอกว่ามื่นโหดเลยนะ <laughs> มื่นโหดเลยเพื่อนเอ้ยมื่นโหดเลย <laughs> ปั๊มเขาแตกรัวๆแล้วจะไม่เหลืออะไรอีกแล้วเหรอ นี่รอไปไหน ตีป้อมแตกด้วย ขาเขาตายแล้วตีป้อมแตกด้วยดูดิ โหดหนักไหนเพื่อนเอ้ยโหดหนักไหนเพื่อนไปตีป้อมเลย เรากำลังบาดเจ็บแล้วอ่ะเราไม่ไม่อยากจะไปแล้วเรากำลังบาดเจ็บอยู่ เราทางนี้แหละ เวทีเข้ามาจบมาจบแบกไม่ไหวแบกไม่ไหวใช่แล้วเพื่อนเอ้ย มาจบยังไงอย่างเลย เลือดเรากำลังน้อย มาซันนี่นี่ซันนี่มาเลยซันนี่มี อ๋อซันนี่เราดีกว่า <laughs> ซันนี่เขาชิบหาย โอ้โหเพื่อนจัดการเลยเลือดเราอย่างน้อยอ่ะโอ้โหเราเล่น <laughs> เขามาสี่ตัวถ้ามาตัวเดียวราคาได้นะแต่เขามาเยอะเขามาสี่ตัวนู่นนะอย่างน้อยก็ทำให้เขาเลือดอย่างน้อยเออให้เพื่อนจัดการไปละเพื่อนเอ้ย เขาเล่นไม่ค่อยแข่งแต่เขาพร้อมกันดีนะฝั่งเราไม่พร้อมกันหรอกโอ้โหตัวคนลงคนนี้จบสวยแล้วนะศูนย์ แล้วก็ซาตาก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอก คนลงคนนี้คนดาบใหญ่อ่ะโอ้ยเขาเล่นมือแบบบอดเลยอ่ะเขาเล่นมือบอดเลยดูดิชิบหายแล้ว ซานี้เขาตีสบายใจเลยเพื่อนเอ้ย อ่าเจอผีเสื้ออีกแล้วเพื่อนเจอผีเสื้ออีกแล้วมา น้องสาวน้องสาวผีเสื้อ มื่นโหดเลยเขาบอกว่ามื่นโหดเลย ใช่แล้วมื่นโหดจริงนะเพื่อน อ่ะเราไปตีป้อมแล้วเพื่อนไม่คิดอะไรมาก ไปคนเดียวก็ไปแล้วเว้ย มีใครมาไหม มาก็มาดีครับโอ้ยอย่ามากี่คนรายงานตัวหน่อยมากี่ตัวมากี่ตัวมากี่ตัว
The past is a dream.
มาสองตัวไม่ไหวแล้วเลือดเราน้อย <laughs> น่าจะเข้าครูเรากระทืบ น่าจะเข้าครูเรากระทืบแล้วมั้ง โอ้โห พี่เสือมาแล้วก็เขาโดนโดนเขาหลอก โอ้ยเสียดายจังเลยเพื่อนนะ มังกรเขาฉลาดนะเว้ยเขาเลยฉลาดมากเลย <laughs> เขาหลอก นี่แหละเขาคำมันมาบอกไม่ไหวเออเขาบอกไม่ไหวแบกไม่ไหวเขาเขาก็มันมาบอกแบกไม่ไหวมาตีปอมเอาเลยชิบหายแล้ว เขาถอแล้วครับผม <laughs> โอ้โห งานนี้ งานนี้ต้องยับแน่เลย ครับเพื่อนจัดเลยจัดเลย เรามาฟังนี่อีกแล้วครับผม แบกไม่ไหว ซาตาเอ้ยซาตา ซาตาลงมือหน่อยซาตายังไม่ลงมือเลย อะไรอาณาเขตของฉันอาณาเขตอาณาเขตของไข่ อ่าบอกอีกรอบนึงอาณาเขตของไข่วะเนี่ย ชิบหายแล้วเจอ เจอพวกยิงมังกรอีกแล้วมั้ง เราต้องมีเลือดให้เยอะหน่อยครับผมเพราะว่าเขาอันเตะมาลุก อันเตะมาลุก skill เราหมดเลยครับผมก็ skill เราทำอะไรไม่ได้
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
โอ้โหนิดเดียวเองว้าย โอ้โหอย่างนี้เพื่อนเอ้ย มันจะชนะเขาไหมเนี่ยโอ้โห แม้แต่ตีซานี่ก็ตีไม่ตายดูดิเพื่อนเอ้ย มีตั้งสองสามตัวตีซานี่ไม่ตายอะดูดิ โอ้โหแพ้ได้นะเพื่อนเล่นอย่างนี้ โอ้โหซาตาบินไม่เป็นเลยดูดิ ชิบหายอะไรอย่างนี้ โอ้โห ซาตาซาตาอยู่ทำอะไรอ่ะ โอ้โหซาตาไม่เล่น
My life, reborn for the battle.
ตายสอง โอ้โหพวกนี้เล่นไม่น่าแต่วางเลยนะพวกนี้เขาไม่ฆ่าโอ้โหเขาไม่ออกมือเลยอะเราออกคนเดียวดูดิ ตายแล้วนี่ โอ้โห เอาเลยเอาให้ตายนะ เออเกิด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 อ่ะเขาไม่เกิดไหม เฮ้ยชิบหายแล้วเพื่อนเล่นแบบนี้เราน้ำตาไหลแน่ โอ้โหตายแล้ว ดูจังหวะเขาเล่นดิ แวะมาถึงบ้านแล้วโอ้โหซาตาซาตาทำอะไรได้ไม่ได้เรื่องแล้วซาตา อ่าเราเกิดแล้ว เราเกิดแล้วเราเกิดแล้ว โอ้ชิบหายเรื่องนี้ โอ้ยเพื่อนเพื่อนเล่นอะไรอ่ะโอ้โห
I'll remember her smile.
เหนื่อยไปเล่นคนเดียวอะเราเล่นคนเดียวจริงๆเลย
I've known death, so I know how precious life is.
ก็เล่นคนเดียวจริงๆอะ ทำไมก็สู้กับเขาไม่ได้อย่างนี้เพื่อนๆ บางทีมีตั้งสองสามตัวสู้กับเขาไม่ได้ดูดิ
Just a person.
เอ้ย เฮ้ย เอาไงดีกลับบ้านก่อน อ่า โอ้โหก็ตีปอมแตกแล้วดูดิ ไป ไปไปอีก เร็ว ให้แตกก่อน อ่าชนะ โอ้โห เกือบจะไม่ชนะเนี่ย เอาละครับพี่น้องก็มีประมาณนี้นะครับผมก็เราฆ่าได้เยอะแล้วฆ่าได้สิบแปดคนเดียวเลยครับด้วยแล้วก็ฝั่งนู้นก็โหดนะเขาเขาเล่นโปรมกันมากเลยอ่ะฝั่งนู้นอ่ะไอ้ฝั่งเราโอ้โหไม่ได้เรื่องเลย จริงฝั่งเราไม่ได้เรื่องเลยดูดิคนลงคนนี้ก็โอ้โหลำบากใจเลยคนลงคนนี้ คนดาบใหญ่อ่ะโอ้ยากแล้วก็ซาตาก็ คนซาตาก็บินไม่ได้อีก อืม แล้วก็ฝั่งนู้นก็ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่ก็เก่งนะ <laughs> เก่งตอนท้ายเกมอ่ะตอนท้ายเกมไม่โคตรเก่งเลยตีไม่ตียากเลย อย่างตัวเนี่ยผู้หญิงมังกรอ่ะมันตัวเขาก็เล่นแบบ เขาเขาเล่นฉลาดมากเขาเล่นไม่ค่อยเก่งแต่เขาเล่นฉลาด นี่ไหนเขาเลือกของแบบนี้เราของเราเต็มแล้วนะครับผมโคตรแรงเลยของเรา ซาตาเขาเลือกของมาถูกแล้วแต่มันเขาเล่นไม่ค่อยเป็น ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็โอเคใช้ได้ เอาละครับพี่น้องก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ จบแล้วคลิปนี้ ก็รอเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ